สรุป
ใช่
ยังไงเอ่ย
คือเห็นตั้งแต่วันแรกที่เพจลงแล้วเพราะว่า มีน้องที่รู้จักส่งมาให้ เราก็เห็นแล้วแหละเราก็อ่านดูก็คือคอมเมนต์ก็คือเราก็คือมีคนทายว่าเป็นผมเยอะเหมือนกันใช่ไหมคือเราก็เข้าใจนะที่เขาทายมาเป็นเราอะเพราะว่ามันก็มี keyword เช่นแบบว่าอะไรนะพระเอก friendly
ลงรูปบ้านเฟรนลี่
แล้วก็ลงรูปบ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองเราก็รู้แค่นั้นเลย แต่ว่าถามว่าใช่เราไหมคือผมคิดว่า ผมก็นั่งนึกว่าคือสำหรับว่าถ้ามีแบบพาแฟนหรือว่าคนที่คุยกันเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนแต่ว่าแค่มานั่งนึกว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คนจะเข้าใจอย่างนั้นได้หรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับ
คือยืนยันว่าไม่ใช่เราแน่นอนที่เป็นพระเอกเฟรนลี่ในข่าว
ก็คิดว่าไม่น่าใช่อ่ะคือด้วยตัวผมเองผมก็ไม่ได้มีพาใครเข้าบ้านใช่
แล้วเคยไปส่งสาวคนไหนขึ้นแท็กซี่แถวทองหล่อไหมคะ
ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวนะผมขอนึกก่อนนะ เออ ถ้ามีก็อาจจะเป็นเพื่อนแต่ว่าตอนนี้เท่าที่นึกก็ไม่มีอ่ะไม่น่ามีนะหมายถึงว่าเขาบอกว่าอะไรนะผมทำไมนะ
แถวทองหล่อหลังๆได้ไปบ้างไหมแถวทองหล่อ
วันแรกไปส่งคนนึงขึ้นรถทองไปทองหล่ออีกคนนึงมาเป็นสาวอีกคนนึงซึ่งเป็นคนที่ถ่ายภาพบ้าน
อ่าฮะ อ๋อไม่มีนะถ้าเกิดว่าไปส่งใครขึ้นรถแถวทองหล่อนี่ไม่น่ามีแต่ว่าถามว่าผมไปทองหล่อบ่อยไหมผมก็ไปบ่อยนะผมก็ไปธุระไปทำอะไรแถวนั้นแต่ว่าที่ว่าไปส่งขึ้นแท็กซี่นี่ขึ้นแท็กซี่ใช่ไหมไม่น่ามีนะไม่มีไม่มี
ยืนยันว่าไม่ใช่เราแน่นอน
คือคิดว่าไม่ใช่อ่ะคือ
เอาอย่าคิดว่าสิด้วย
คือหมายถึงว่า ถ้าตัวผมเองอ่ะผมก็มั่นใจว่ามัน100%ว่าไม่ใช่แต่ว่าที่ผมบอกว่าคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่ามันสุดท้ายมันแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเดี๋ยวมีภาพสมมติมีภาพผมไปส่งเพื่อนแล้วผมแบบลืมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่คุยหรือว่าสาวกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีครับ
แล้วเรากลัวไหมว่าเขาจะมีรูปหลุดออกมาเช่นบอกเขาบอกว่าถ่ายจากมุมในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวว่ารูปนั้นมันจะออกมายืนยันไหมถ้าคนไปเทียบประตูบ้านเราอะไรเรา
อ่ะฮะ ก็เลยมานั่งคิดไงว่าเอ๊ะมันจะมีเหตุอะไรไหมที่แบบทำให้คนเข้าใจผิดได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นถ้าเกิดนะตอนนี้คิดไม่ออกเลยไม่มีใครที่แบบ เป็นคนที่คุยเพื่อนหรือแม้แต่เพื่อนก็ยังไม่มีเพื่อนมาบ้านนานแล้วอะเอาอย่างงี้
พูดง่ายๆสเปคสาวเรานี่นักศึกษาได้ไหมหรือว่าไม่ใช่แนว
เอาแต่เขาบอกว่าเป็นนักศึกษาใช่ไหมถ้าเกิดนะ
วัยละอ่อนด้วยวัยละอ่อนนักศึกษาเด็กกว่าเฮียเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็น นักศึกษานี่ยิ่งไม่มีแน่นอนไม่ใช่แน่นอนใช่คือเช่นผมก็ที่ผมกลัวนะฮะเช่นสมมุติว่าแบบ เป็นทีมงานหน่องมาถ่ายรายการที่บ้านแล้วแบบลงแล้วอ่ะ
อ่า
กลายเป็นเข้าใจผิดกันอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรโดนโยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าตัวผมเองอ่ะไม่มีแน่นอน
อาโยงโยง
พอคนคิดว่าเป็นเราเยอะๆจริงๆเราติดอะไรไหมหรือว่าก็ไม่เป็นไรแล้วแต่
ใช่ครับ เฉยๆครับผมโดน
ผ่านมาเยอะ
<laughs> ชินแล้วอ่ะใช่ก็คือแบบมันผมว่ามันเป็นเรื่องสีสันนะ
อืม
ใช่อย่างเพจที่เราลงเพจเจ๊มอยใช่ไหมผมก็ได้อ่านเรื่อยๆเพราะว่าเขาชอบเขียนแฮชแท็กว่าเป็นเมียผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ผมก็ขำๆนะสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยคือข่าวมันก็แบบ ไม่ได้มีอะไรอ่ะไม่ได้มีอะไรเสียหายอันหนึ่งคือไม่ได้มีอะไรเสียหายสองก็คือไม่ใช่ตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเรายิ่งไม่ต้องซีเรียสใหญ่
คุณแม่มาถามบ้างไหมคะบอยจะพาใครเข้าบ้านหรือ
ไม่มีเพราะว่าผมคิดว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นข่าวเหมือนกับอารมณ์ซุบซิบในโลกโซเชียลนะบางทีแม่เขาก็ยังไม่ได้เห็นแต่สมมติอย่างวันนี้อ่านแม่เห็นแล้ว
แม่จะถาม
แต่แม่ก็ไม่เคยถามนะ
อืม
เพราะว่า <laughs> คือแม่เขาก็จะรู้ว่า เอาพูดง่ายๆถ้าผมพาเข้าบ้านอะทำไมแม่จะไม่รู้ใช่ไหมแม่ก็ต้องเห็นอยู่แล้วคนที่บ้านต้องเห็นอะไรเงี้ย
อ่า อืม
กับการที่ตอนนี้เราแบบไม่มีเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยมันส่งผลไหมพี่บอยเขาแบบโดนโดนอยู่เรื่อย
ไม่มีตัวยังไง เออไม่มี
ก็ส่งผลแหละใช่ไหมก็ถ้า
เออ
ในการที่แบบหมายถึงว่าการที่เราโสดอยู่ไม่ได้มีคุยแบบไม่ได้มีคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาที่พอมีอะไรขึ้นมาคนก็พร้อมที่จะแบบเดาว่าเป็นเรา อะไรอย่างเงี้ยยิ่งด้วย character ผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะยิ่งตอกย้ำให้ภาพลักษณ์เราดูเป็นหนุ่มแบบ ไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ย
ไปเรื่อยคาสโนวาเหรอ
หนุ่มไปเรื่อย
มันโดนภาพนี้มานานแล้วอะจนเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ เราไม่ใช่อะแต่ว่าคือก็ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสมากครับไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสมากเฉย
อืม
หาเป็นตัวเป็นตนเลยไหมเฮีย
เฉยเฉย
อืม
หาเป็นตัวเป็นตนเลย
ๆก็นั่นแหละ <laughs> อย่างที่เคยตอบไปคือก็ถึงวาระแล้วที่แบบจะต้องเริ่มมี เปิดใจให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายาม happy กับตัวเองให้น้อยลงคือเอาจริงๆ2 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันดีมัน happy มัน สบายอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีขี้เกียจจะเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ต้องคงแบบ ลดตรงนั้นแล้วก็คิดที่จะเริ่มต้นมันจริงๆบ้าง
พอคุณถามเดี๋ยวนี้กลายเป็นแรงกดดันให้เราเหมือนกันนะมวยดูแล้ว
ถามมาเยอะไอที่ผมว่านะที่แบบโดนถามเยอะๆผมไม่เคยกดดันเลยเอาจริงๆถ้าจะกดดันก็เป็นเรื่องของอายุจริงๆอันนี้จริงๆเป็นเรื่องของวัยนะเป็นเรื่องของอายุวาระวัยเรื่องของ
อืม
รู้ว่าแม่อยากให้มีอันเนี้ย ก็คือไม่ถึงกดดันนะแต่ก็เป็นเรื่องที่กระตุ้นให้รู้สึกว่าต้องมีมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่า เรื่องโดนถามบ่อยๆอ่ะ เฉยๆผมไม่ได้รู้สึกว่าโดนกดดันอะไรใช่
โอเคนะครับ
เฮ้ยโยนเข้าเกตเลยเนี่ย
เอาไหม
เฮ้ย
เอ้ยเอา
เอาไหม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 
เฮ้ยเขาทายใครมั่ง
ระวังระวังเขาจะย้อนกับมีโป๊ปมีโป๊ป
เดี๋ยวเออ ทับไอ้
แต่โป๊ปไม่น่าใช่
กระดาษทิชชู่มันทับเหงื่อบอยหน่อยดิเออ
พี่หนุ่มจ๋าพี่หนุ่มจ๋า thank you ค่ะ
ย่อแบบไม่ต้องย่อดีกว่า
เพราะโป๊ปไม่ค่อยลงในบ้านอยู่
เต็มจมูกอะบอยเอ้ยโอเค